ทีนี้ก็มีหลายคนถามต่ออีกว่าอ้าวพี่แล้วถ้าเกิดว่าไม่ชักร่องน้ำ แล้วจะทำยังไงน้ำบ้างครับ เรื่องการย่ำนาก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาครับเพื่อนๆย้อนไปคือเราก็หลีกเลี่ยงไม่ไม่ได้หรอกครับเพื่อนๆปัญหาการทำนาปีละ สองถึงสาม รอบเนี่ยนาหลมนาเป็นหนองในเนี่ยยังไงเราก็ เจอเป็นประจำอยู่แล้วบรรดารถรับจ้างดำนาเนี่ยรู้ดีครับ รถดำนาจากประสบการณ์ที่ผมขับมาได้พบว่านาโหลมเนี่ยถ้าอยู่ในระดับ นาดำเนี่ยอย่าทำอย่างนั้นนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆทำอย่างนั้นเนี่ยปัญหาเยอะเลยนะครับ ปัญหาข้อที่หนึ่งที่เพื่อนๆจะเจอมาต่อกันที่ อี พี ที่สองเกี่ยวกับเรื่องของการทำนาดำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นฐานความรู้เบื้องต้นจาก อี พี แรกมาสู่ อี พี ที่สอง อี พี นี้จะพูดถึงเรื่องของการ เตรียมแปลงของการทำนาดำวันนี้ในเนื้อหาของคลิปวิดีโอผมจะพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมแปลง ทุกสวนที่เป็นเทคนิคเฉพาะ หรือเป็นเรื่องบางเรื่องที่มักจะสร้างปัญหาให้กับรถดำนาทำงานได้ยากลำบาก เมื่อเราเป็นเจ้าของนาแล้วจ้างรถนอกมาดำนาในแปลงนาของเรา ถ้าเรารู้วิธีการจัดการในแปลงนาของเราได้อย่างเป็นระบบเป็นสัดส่วน จะทำให้ งานที่ออกมาดีและมีคุณภาพตามที่เราต้องการได้นั่นเองครับเริ่มข้อแรกเลยนะครับเพื่อนๆ คือเรื่องของการปั่นดินครับการใช้รถแทรกเตอร์ปั่นดินรูปแบบโดยทั่วไปเนี่ย เราเคยชินกับการปั่นนา หว่านน้ำตมถูกไหมครับเพื่อนๆ แต่วิธีการ ที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆในวันนี้เนี่ยมันเกิดมาจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมที่ ขับรถรับจ้างดำนาแล้วเจอ ปัญหาแปลงนาในแต่ละสถานที่แปลงนาไหนที่ทำเทือกแล้ว มันทำให้รถดำนาเดินได้คล่องทำงานได้ง่าย ประหยัดก้าแล้วทำให้ผลงานออกมาดีแล้วรถก็ไม่มีปัญหาเรื่องของการติดโหลมวันนี้เนื้อหาในส่วนตรงนี้เนี่ยผมก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้ครับว่ามันควรจะต้องเตรียมเทือกอย่างไรมันถึงจะเหมาะกับรถดำนาในสมัยปัจจุบันที่เราเอามาดำในการปั่นหน้าเนี่ยเพื่อนๆเวลาเราปั่นเนี่ยโดยส่วนใหญ่อะเราจะใช้หลักเกณฑ์ของการปั่นหน้าหว่านน้ำตมถูกไหมผมจะพูดเป็นภาพรวมๆกันแล้วกันครับในส่วนของการปั่น เทคนิคการปั่นหน้านะครับเพื่อนๆ เวลาปั่นเนี่ยอย่างน้อยนะครับให้ความลึกเขาได้อย่างน้อยๆยี่สิบเซนติเมตร นะเหตุผลที่ผมแนะนำว่าความลึกควรจะได้ยี่สิบเซนติเมตรเพราะอะไรครับเพื่อนๆรู้ไหมครับ คือเวลาเรา ขับรถดำนาเดินเนี่ยเพื่อนๆนาเนี่ย ผมบอกแล้วนะครับเพื่อนๆว่า เนื้อหาของคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับการทำนาดำเนี่ย ทั้งสาม อี พี นะครับ ทั้ง อี พี แรกรวม อี พี นี้แล้วก็เดี๋ยวก็ไปเรื่องของการจัดการ อี พี ที่สามเนี่ย เอ่อมันจะเกี่ยวข้องโดยตรงกับการทำนาข้าวปีละ สองถึงสาม รอบนะครับ เหตุผลที่สำคัญสำคัญที่เรามักจะเจอเป็นประจำก็คือเรื่องของนาเป็นหนองใน นามันทำถี พอทำถี นามันแห้ง มันแห้งได้น้อยหรือแทบจะไม่แห้งเลย ทีนี้เวลาเราเตรียมเทือกในรอบฤดูกาลต่อไปเนี่ยเพื่อนๆ มันก็จะทำได้ไม่ค่อยเนียบหรือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทีนี้ปั่นเนี่ยไหนนาจะโหลมรถจะติด มันก็ยากปัญหาปัญหาหนึ่งที่เราปั่นหน้าเนี่ย เราจะเจอกันเป็นประจำก็คือว่าในที่ลึกมันก็จะลงไม่ได้ หรือในพื้นที่ปกติเนี่ยก็ปั่นลึกไม่ได้ ก็กลัวรถจะติด กลัวรถจะสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง ดังนั้นก็เลยใช้วิธีการปั่นแบบตื้นๆ ปั่นแค่ให้ดินชั้นแท็กมันรุด แล้วก็ใช้วิธีการย่ำขยี้ แล้วก็ให้ตมขึ้น แล้วก็ลูบเทือกเซ็ตชักล่องแล้วหวานเลย นั่นคือหลักการของการทำนาหวาน แต่นาดำเนี่ยอย่าทำอย่างนั้นนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆทำอย่างนั้นเนี่ยปัญหาเยอะเลยนะครับ ปัญหาข้อที่หนึ่งที่เพื่อนๆจะเจอคือเวลารถดำนาล้อรถดำนากับล้อรถแทรกเตอร์มันคนละแบบกัน ล้อรถดำนาช่วงมันแคบ พอมันแคบปุ๊บอะถ้านาเป็นหนองในอะน้ำหนักรถนะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่น้ำหนักรถมันจะอยู่ช่วงท้าย เวลามันกดน้ำหนักอะแล้วเวลามันเดินเนี่ยเพื่อนๆล้อหน้าถึงแม้ว่ามันจะขับเคลื่อนสี่ล้อก็จริงนะครับ แต่ว่าน้ำหนักมันจะกดอยู่ช่วงท้ายมาก ทีนี้เวลามันกดอยู่ช่วงท้ายมากเนี่ย มันเป็นยังไงเพื่อนๆ เวลามันกดอยู่ช่วงท้ายมากๆเนี่ย มันก็จะบาด บาดดิน บาดดินไปเรื่อยแล้วทำให้ล้อไม่เดิน เลยทำให้ระยะการปักดำอะครับ มันถี พอมันถีปุ๊บอะมันก็จะทำให้งานออกมาไม่ดี นอกจากมันถีเนี่ย นั่นคือหนึ่งปัญหาแล้วนะเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆยังจะต้องเจออีกหนึ่งปัญหาคือเรื่องอะไร รถติดหลม ถ้ามันเป็นหนองในในช่วงที่ลึกจริงๆนะเพื่อนๆ รถไม่เดินเลยนะ แล้วติดหลมครับ ติดหลมทีนี้แหละ เละตุ้มเป๊ะเลย นี่ก็คืออีกหนึ่งปัญหา ถ้าเพื่อนๆเตรียมแปลงในการปั่นหน้าไม่ดี หรือปั่นตื้นเกินไป รถดำนาจากประสบการณ์ที่ผมขับมาได้พบว่านาโหลมเนี่ย ถ้าอยู่ในระดับไม่ลึกเกินกว่า ห้าสิบเซนติเมตร ไม่ลึกเกินกว่า ห้าสิบเซนติเมตร โหลมแล้วเละ รถไปได้ครับเพื่อนๆ ไม่มีปัญหา รถเดินได้สบายเลยครับ ปกติเลย แต่ถ้ามันโหลมอยู่บนแข่ง ข้างล่างเป็นหนองใน อันนี้ละยุ่ง มันจะทำให้รถติดโหลม เพราะมันต้องบาด แล้วมันก็สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วมันก็ทำให้ได้ประสิทธิภาพของงานออกมาน้อย งานที่ออกมา มันก็ไม่ดีนะครับ อย่างที่เราต้องการ นี่ก็อยากให้เพื่อนๆ ลองพิจารณาเป็นแนวทางครับ ในส่วนไหนที่รถมันปั่นไม่ได้ เพื่อนๆปักธงเลยครับ ให้รถดำนามันรู้เลยว่าตรงนี้อย่าเข้า เพราะไม่งั้นมันเข้าไปแล้วนะครับเละตุ้มเป๊ะเลยนะเพื่อนๆแล้วไอ้ที่เละเนี่ยเหตุผลที่ไม่ให้เข้าเพราะอะไรถ้ามันเละแล้วเนี่ย มันเป็นสันโขดแล้วมันไล่น้ำไม่ท่วมนะเพื่อนๆหญ้าจะขึ้นตรงนั้น นี่ก็คือข้อเสียอีกข้อนึงเพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะครับ ไอ้ประเภทที่ว่าไม่ได้ปั่น แล้ว ไล่เลนไปเปอะไว้อะ ไปพอกไว้ครับไล่ตมไปเปอะเปอะเปอะไว้แล้วก็กะว่ารถดำนามันก็คงจะทำงานได้แหละมันไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะไม่ได้นะคือเราก็หลีกเลี่ยงไม่ไม่ได้หรอกครับเพื่อนๆปัญหาการทำนาปีละ สองถึงสาม รอบเนี่ยนาหลมนาเป็นหนองในเนี่ยยังไงเราก็ เจอเป็นประจำอยู่แล้วบรรดารถรับจ้างดำนาเนี่ยรู้ดีครับเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ นะซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับเทคนิคการปั่นนา ที่มีความลึกเพียงพอเนี่ยมันก็คืออีกเทคนิคนึง ที่อยากจะให้เพื่อนๆนำไปใช้ครับมาถึงเรื่องของการย่ำบ้างครับ เรื่องการย่ำนาก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาครับเพื่อนๆย้อนไปถึงอดีตเมื่อสมัยแรกๆเราออกรถดำนามายังไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมเทือกเลยเนี่ยเราก็ทำตามมีตามเกิดตามตาสีตาสาทำไปเรื่อยครับ โดยที่เราก็ไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้หรอก เขาเขาทำนายังไงเขาก็เราก็ทำอย่างนั้นอ่ะก็เหมือนก็เทือกนาหวานนั่นแหละแต่ว่า เราก็ไม่ได้พิถีพิถันมีรายละเอียดมีดีเทลอะไรเยอะแยะมากมายอย่างนี้แหละครับ แล้วปัญหามันเจอปัญหานี้เยอะมากๆเลยเพื่อนๆคือ ถ้าเพื่อนๆย่ำเทือกนาไม่เละ ถ้าย่ำเทือกนาไม่เละ ก็ไม่ต่างอะไรกับการปั่นหน้าไว้เป็นแบบปั่นตื้นๆแล้วเป็นหนองในเลยครับอีกอย่างหนึ่งหน้าดินกังกระด้างเลนมีน้อย เลนมีน้อยเวลาเราปักดำจึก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 ลงไปเนี่ยเพื่อนๆมันไม่มีเลนที่จะไหลไปอุ้มหรือไหลไปลัด โคนของต้นกล้า พอมันไม่มีเลนไหลไปลัดโคนของต้นกล้า ข้าวเนี่ย มันทำให้ข้าวล้มสเปะสปะทีปักติดบ้างบางทีก็ปักไม่ติด นี่ก็อีกหนึ่งปัญหา ดังนั้นถ้าเราไปจ้างรถ นอกมาดำอ่ะเรารู้กำหนดว่า เราจะดำเมื่อไหร่นะเพื่อนๆเตรียมเทือกรอก่อนเลยอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ดีกว่าครับ อย่างน้อยย่ำให้เละก่อนครับยังไม่ต้องลูบยังไม่ต้องรีดก็ได้ครับเพื่อนๆย่ำเป็นตมย่ำเล่นเรื่อยๆครับย่ำจน ย่ำจนฟางเน่าครับฟางเน่าเศษ ตอ ฟางเน่าเศษฟางเน่าย่ำให้จมให้หมดนะครับ และเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆสำคัญมากเลยเรื่องนี้ เวลาย่ำเทือก จะดำเนี่ยเพื่อนๆอย่าใช้น้ำเยอะ เพราะถ้าน้ำเยอะแล้วอะตอฟางอะครับมันจะลอยแล้วก็เศษ หญ้าเศษอะไรเนี่ยที่เราปั่นนะครับ เศษตอฟางที่เราจุดบางทีนะก็กรณีเผาฟางอะเนาะ มันจะลอยพอมันลอยปุ๊บ ไอ้ที่มันลอยๆนี่แหละมันก็จะสร้างปัญหาในขณะที่ทำงานในขณะที่รถดำมันทำงาน นี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คืออย่าใช้น้ำมากในขณะที่ย่ำเทือก นะ ให้น้ำคุกคิกพอครับเพื่อจะให้ฟางมันจมลงไปในเลนเราจะได้อาศัยจุลินทรีย์ในดินนะครับตัวย่อยฟางช่วยให้ฟางพวกนี้เน่าเปื่อยเร็วๆ เพราะมันลอยอยู่บนน้ำครับยังไงมันก็ย่อยสลายช้าอยู่แล้ว นะ สิ่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่สำคัญมาก เพราะ ถ้าเพื่อนๆใช้น้ำมากเวลารถดำเนี่ยมันดำนาไปปุ๊บเนี่ยแล้วน้ำเนี่ยมันจะต้องมีคุกคิก เวลาดำอะครับน้ำมันจะต้องมีเลี้ยงคุกคิกนะระดับอย่างน้อยก็สาม เซนติเมตรสี่เซนติเมตร แล้วไอ้สกีของรถดำเนี่ยเพื่อนๆเวลามันไล่ ละลอกน้ำ ไปเนี่ยมันก็จะพาเอาเศษฟางเนี่ยครับไปเปอะเข้าด้านข้าง ต่อแดนที่ดำไปแล้วครับลมพอลมปุ๊บเวลาเราอัดน้ำปุ๊บอ่ะ มันไม่ขึ้นพอมันไม่ขึ้นเสร็จปุ๊บ มันอยู่ใต้น้ำแล้วมันอยู่ใต้น้ำเน่านะเพื่อนๆนะ เน่านะ มันผิดกับหลักการของการ ทำนาหวานต้มที่ไล่น้ำท่วมยอดข้าวนะครับ อันนั้นไม่ตาย ถ้าแสงสองถึงแต่ ถ้าข้าวดำ เป็นหลักการนี้เน่านะครับบอกเลยว่าเน่าดังนั้นเทคนิคการย่ำเทือกให้เละดีๆแล้วมีเลนคุกคิกหรือมีน้ำคุกคิกเนี่ย ให้มีน้ำคุกคิกเนี่ย อันนี้ก็เป็น อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆลองเอาไปทำดูครับมันมีอีกหนึ่งคำถามที่หลายๆคนมักจะเจอเป็นประจำเกี่ยวกับการเตรียมแปลงทำนาดำเนี่ยจำเป็นต้องชักร่องน้ำไหมไม่มีความจำเป็นต้องชักร่องน้ำครับเพื่อนๆทำไมมันถึงไม่มีความจำเป็นต้องชักร่องน้ำและทำไมถึงไม่ให้ชักร่องน้ำ เหตุผลเพราะว่า ถึงเราชักร่องน้ำไปนะเพื่อนๆสุดท้ายเนี่ยสกีรถดำเขาก็คูดดินมาแล้วก็ร่องน้ำก็เสียหายก็ตื้นก็เขินอยู่ดีก็เสียเวลา สิ้นเปลืองน้ำมันน้ำมันไปโดยใช้เหตุครับแรงงานตรงนั้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องชักหรอกครับเวลารถดำดำนาไปเนี่ยเพื่อนๆไอ้บริเวณที่เราชักร่องน้ำที่เป็นร่องอ่ะ หัวซ่อมอ่ะเวลามัน ชุดต้นกล้าลงมาปุ๊บแล้วมันไม่มีเลนนะเพื่อนๆมันไม่มีตัวประคองต้นกล้าเนี่ยมันจะทำให้ต้นกล้าข้าวครับล้ม คือไม่อยู่ครับแล้วเวลาเราไล่น้ำปุ๊บต้นกล้าข้าวก็จะลอยฟึ่มขึ้นมาบนน้ำเลย อันนี้ก็คือเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ต้องชักร่องน้ำทีนี้ก็มีหลายคนถามต่ออีกว่าอ้าวพี่แล้วถ้าเกิดว่าไม่ชักร่องน้ำ แล้วจะทำยังไงให้น้ำมันแห้งดีล่ะ จำไว้นะเพื่อนๆนะ การทำนาดำ ต้องใช้หลักการเปียกสลับแห้ง ครั้งหนึ่งในอดีตผมก็ขาดประสบการณ์ขาดความรู้ขาดความเข้าใจผมใช้หลักการแบบนาหวานเป๊ะเลยเพื่อนๆและสุดท้ายผลผลิตอย่างดีเลยเพื่อนๆแต่ นามันโหลมอะเราเราไม่มีประสบการณ์ในการจัดการเรื่องน้ำอะข้าวดีก็เหมือนข้าวไม่ดี เพราะข้าวลมรถเกี่ยวก็เดินไม่ได้มันโหลมมันเป็นหนองใน นี่ก็ระวังให้ดีนะครับเพื่อนๆทำนาดำให้ใช้หลักการเปียกสลับแห้งถ้าเพื่อนๆไม่เตรียมจัดการไว้ตั้งแต่ในช่วงนี้เพื่อนๆต้องเจอปัญหาแน่ครับว่า นาโหลม ข้าวเมื่อเก็บเกี่ยวแล้วก็ไม่ได้ผลผลิตเพราะล้มจมน้ำรถเกี่ยวก็เดินไม่ได้รถก็ติด ปัญหานี้ผมเจอมาแล้วครับ การทำเปียกสลับแห้งกับข้าวนาดำจำเป็นมากถึงมากที่สุดด้วยครับจำเป็นหรือไม่จำเป็นต้องทำคือต้องลูบเทือกไหมหรือจะย่ำแล้วจะย่ำเฉยๆแล้วก็ให้รถดำเลย มีความจำเป็นต้องลูบเทือกด้วยครับเพื่อนๆถามว่าทำไมถึงมีความจำเป็นที่จะต้องลูบเทือก เหตุผลเพราะว่าเราต้องการให้พื้นดินมันเรียบพื้นแปลงนามันเรียบเสมอ เพราะมันไปมีผลโดยตรงกับการไล่น้ำหรือการใส่น้ำเพื่อคุมหญ้าในนาข้าวนั่นเองครับเพราะถ้าเกิดว่าที่มันเอียงมันลาดเทมาก มันจะทำให้การไล่น้ำลำบากพอเราไล่น้ำลำบาก ปัญหาหนึ่งที่เราจะเจอเป็นประจำคือที่โขดหรือสูงยากขึ้นเพราะฉะนั้นการลูบเทือกก็มีผลสำคัญกับการเจริญเติบโตของต้นข้าวนาดำครับหลังจากเพื่อนๆเตรียมเทือกเสร็จแล้วเนี่ยอย่างน้อยนะเพื่อนๆนะการปล่อยเทือกให้เลนเนี่ยมันตกผลึกเนี่ยมันก็เป็นส่วนที่ดีครับเหตุที่มันเป็นส่วนที่ดีเพราะเมื่อเลนมันตกผลึกนะเพื่อนๆเลนเป็นตมที่เราย่ำเนี่ยเป็นตมเนี่ยมันมันตกผลึกเนี่ยเวลาเราดำไปเนี่ยเลนมันจะรัดต้นต้นกล้าข้าวได้ดีพอมันรัดต้นกล้าข้าวได้ดีต้นข้าวที่ดำอ่ะไปอ่ะมันจะไม่เอ็นแล้วมันก็จะตั้งเป็นแถวตรงเลยแล้วมันเกิดผลดีอะไรถ้าข้าวตั้งเป็นแถวตรงอย่างนี้ผลดีของการไล่น้ำไงครับผลดีของการใส่น้ำหลังคุมยางไงครับนี่ก็คือข้อดีเนื้อหาทั้งหมดโดยสรุปใน อี พี นี้ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมแปลงนาก่อนการปักดำด้วยรถดำนาฟังดูแล้วมันไม่มีความยุ่งยากไม่มีความซับซ้อนอะไรมากจนเกินไปแล้วอย่างไรก็ตามแต่ก็ยังจะทำนาดำต่อไปงั้นคอยตามดู อี พี ที่สามครับเราจะพูดถึงเทคนิคการจัดการข้าวหลังปักดำว่ามันมีเทคนิควิธีการและขั้นตอนอย่างไร